6 โมงเช้า ทำข้าวกัน วันนี้มีออกกำลังกายตอน8 โมงเช้า กล้วย almond butter กับ pink salt
ง่วงมาก โอ้แต่เมื่อไหร่ ข้าวเที่ยงเป็น open face sandwich กับแซลมอนแล้วก็มี French toast เพราะว่า เมื่อเช้าเหนื่อยมาก
ก็เบอริโต้อีก
เออแล้วก็ burrito iced americano ข้าวเย็นก็คือซุปไก่ที่เหลือจากเมื่อวานนะคะ ตอน5 โมง อร่อย <laughs> ครบ3 มื้อแล้ว เย้